พูดถึงโครงการนี้หน่อยครับเป็นยังไงบ้างเราได้มีโอกาสมาร่วมส่งมอบโอกาสให้กับเด็ก
ก็รู้สึกภูมิใจแทนเด็กๆแล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าย้อนกลับไปตอนเด็กๆตัวผมเองก็กว่าจะมีลูกฟุตบอลลูกหนึ่งกว่าจะได้เตะฟุตบอลในตอนช่วงเย็นๆหลังเลิกเรียนเนี่ยคือก็ต้องไปหาเพื่อนหาพี่ๆที่บ้านไหนมีลูกบอลบ้างแล้วมาเตะแล้วผมเป็นคนต่างจังหวัดด้วยเด็กต่างจังหวัดคนหนึ่งแล้วมันมีผู้ใหญ่ใจดีจาก King Power เนี่ยมาแจกลูกฟุตบอลด้วย ก็ปีนี้ปีที่ 6 แล้ว แล้วไหนจะลูกฟุตบอลที่ค่อนข้างที่จะต้องบอกว่าคุณภาพเนาะแล้วก็สนามค่อนข้างที่มีคุณภาพด้วยสนามหญ้าเทียม ถ้าเป็นสมัยก่อนก็ตัวผมเองตัวกัปตันช้างเองก็น่าจะไปเตะตามแถวแบบทุ่งนาคันนาอะไรเงี้ยแล้วก็นี่สนามหญ้าเทียมดีๆด้วยผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่เหมือนทำให้น้องๆหลายๆคนน้องๆต่างจังหวัดหลายๆคนห่างไกลจากยาเสพติดด้วย แล้วก็พอเล่นฟุตบอลแล้วก็ทำให้ร่างกายแข็งแรงด้วยค่อนข้างที่จะมีประโยชน์แล้วก็ค่อนข้างที่มีประสิทธิภาพค่อนข้างที่เยอะ แล้วก็ทำให้น้องๆมีความสุขด้วยครับเพราะว่าเป็นกีฬาที่เข้าถึงได้ค่อนข้างที่จะง่ายกีฬาประเภทฟุตบอลเพราะว่า มีลูกบอลลูกหนึ่งก็สามารถเตะได้แล้วท่านผู้ว่าก็พูดไปแล้วมีลูกบอลลูกหนึ่งสามารถเตะได้ทั้งถึง20 คนครับ
ๆครับ
ก็ผมก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้รับโอกาสนี้มาเป็นแบบสานฝันให้กับน้องๆครับแล้วก็ ขอบคุณ King Power เลยครับที่มอบลูกฟุตบอลให้กับน้องๆแล้วก็สนามฟุตบอลครับก็เหมือนกับพี่โอ๊ตเลยครับตอนผมเด็กๆก็อาจจะเตะบอลพลาสติกครับตอนนี้ก็ได้ฟุตบอลดีๆไปเตะแล้วก็มีสนามฟุตบอลหญ้าเทียมสวยๆแล้วก็มาตรฐานด้วยครับก็ให้น้องๆสานฝันต่อเพื่อไปอนาคตทีมชาติอย่างผมกับพี่โอ๊ตครับ